สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับเราสองคนเช่นเคยนะคะ กับรายการคิดเล่นเห็นต่างกับคำ ผกาทาง Voice TV ทุกๆวันอาทิตย์ 3 ทุ่มครึ่งถึง 4 ทุ่มค่ะ
นะครับรายการของเรารายการคิดเล่นเห็นต่างนะครับจะเป็นการนำเอาประเด็นนะครับที่กระแสสังคมกำลังสนใจ
ค่ะ ค่ะ
หรือไม่สนใจก็ได้แต่เราสองคนสนใจนะครับเอามาพูดคุยกันถกเถียงคิดเล่นคิดจริงคิดเหมือนคิดต่างอย่างไรก็ได้นะครับ
ค่ะ แล้ววันนี้เราจะมาคุยอะไรกันคะทำไมคุณอัดกับดิฉันแต่งตัวกันดูโง่ๆพี่กลวันนี้
วันนี้เรามาพูดถึงประเด็นเรื่องที่เราเห็นนะฮะแต่งอย่างนี้นะครับดูดีไหมครับเป็นชุดนักเรียนครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ชุดนักเรียนนานาชาติครับคุณคำ ผกามีข่าวอะไรในเรื่องเกี่ยวข้องกับเครื่องแบบนักเรียนมาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังครับ
มันมีข่าวนะคะ นักเรียนหญิงโรงเรียนวัดหนองจอกได้เรียกร้องขอสวมฮิญาบไปโรงเรียนนะคะ ในกรณีที่มีนักเรียนหญิง 17 คนของเรียนมัธยมวัดหนองจอกยื่นเรื่องนะคะ ขอแต่งกายตามหลักศาสนาอิสลามคือมีการสวมผ้าคลุมผม
อืม ครับ
ล่าสุดนะคะ ทนายความของนักเรียนก็ส่งเรื่องให้กับคณะกรรมาธิการศาสนาสภาผู้แทนราษฎรพิจารณา และถึงแม้ว่าจะมีมติจากมหาเถระสมาคมให้โรงเรียนวัดทั่วประเทศไทยที่อยู่ภายในพื้นที่ของธรณีสงฆ์ต้อง
ครับ
ยึดถือวิถีพุทธ
อืม
ทำตามจารีตประเพณีไทยโดยการห้ามแสดงสัญลักษณ์ทางศาสนาที่ชัดเจนค่ะ
อืม
กรณีนี้มีมติจากมหาเถรสมาคมนะคะ ออกระเบียบให้กับโรงเรียนวัดทั่วประเทศ ที่อยู่ภายในพื้นที่ของธรณีสงฆ์ต้องยึดวิถีพุทธทำตามจารีตประเพณีไทยค่ะคุณอัด
จารีตประเพณีไทยนี่มันคือยังไงครับ
มันน่างุนงงมากเลย
อืม
เพราะว่าในความคิดของแขกเนี่ยมันขัดกับหลักเมตตาธรรมของพุทธศาสนาคือความเป็นพุทธเนี่ยต้องมีเมตตา
ครับว่า อืม
แต่ทำไมถึงกลายเป็นนาซี
ใช่
ไม่มีเมตตาไม่มีพื้นที่สำหรับเด็กต่างศาสนาที่จะแสดงออกซึ่งความเชื่อหรือวัฒนธรรม
อืม
หรือประเพณีในศาสนาตนแล้วบอกว่านี่เข้ามาอยู่ในธรณีสงฆ์แล้วห้ามเป็นอื่น จะเป็นอิสลามเป็นคริสต์เป็นอะไรต้องหลบหลบซ่อนๆ แล้วก็จะต้องมาทำท่าเป็นสยบยอมต่อหลักการของพุทธศาสนา
พุทธอืม
นี่มันขัดกับหลักการเมตตาธรรมของพุทธศาสนาคนบาปอย่างดิฉันรู้สึกว่า
อืม
เฮ้ย แล้วตกลงพุทธศาสนาคืออะไร ทุกวันนี้พุทธจะกลายเป็นนาซีไปแล้วหรือคุณอาจ
ความจริงพุทธศาสนาน่าจะเปิดกว้างนะครับโดยความเชื่อของคนไทยแล้วเราคิดว่าศาสนาพุทธนี่เป็นศาสนาที่เปิดกว้างพอสมควรแล้วก็ยอมรับอะไรได้ง่าย
ค่ะ ค่ะ มันก็เลยทำให้แขกรู้สึกว่าเฮ้ยไอ้เครื่องแบบนักเรียนเนี่ยนะคะ
อืม
จริงๆแล้วมันเป็นประเด็นอยู่ในหลายประเทศ
ใช
แล้วก็ถกเถียงกันมาเยอะมาก
่
ว่า ไอ้เครื่องแบบนักเรียนควรจะมีอยู่หรือไม่
อืม อืม ทีนี้เครื่องแบบในเมืองไทยเนี่ยฮะมันมีประวัติความเป็นมาแล้วก็เข้ามาสู่ประเทศไทยนี่อย่างไรบ้างครับ
ค่ะ ค่ะ อันนั้นน่ะแขกคิดว่าเราจำเป็นต้องรู้เพราะว่ามันกลายเป็นว่าพอเราไปยึดติดกับเครื่องแบบแล้วมันก็เลยทำให้ไม่มีช่องว่างหรือไม่มีความยืดหยุ่นที่จะให้
อืม ครับ อืม
กลืนหรือว่าศาสนาอื่นๆเนี่ยมันไม่สามารถเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของเครื่องแบบนักเรียนที่ถูกกำหนดโดยรัฐไว้ได้แขกก็เลยแบบว่าไปดูว่าเฮ้ยเครื่องแบบนักเรียนเนี่ยมันมาจากไหนนะคะปรากฏว่าไอ้เครื่องแบบนักเรียนเนี่ยมันอยู่กับระบบการศึกษาของอังกฤษค่ะคุณอัด
อืม ครับ อ่า อ๋อมาจากอังกฤษ
ทีนี้เราต้องเข้าใจก่อน
นำเข้ามา
นำ เอาไม่ใช่นำเข้ามาว่าหลักไอ้ระบบการศึกษาที่ให้ความสำคัญกับเครื่องแบบนักเรียนมากที่สุดในโลกนี้คือระบบการศึกษาของอังกฤษ
อ๋อครับ อืม ของอังกฤษ
ที่เราต้องมาคิดกันก่อนนะคะต้องรู้ต้องเข้าใจให้ตรงกันก่อนว่าไอ้การศึกษามวลชนหรือการตั้งโรงเรียนเนี่ยมันไม่ได้มีมาตั้งแต่โบราณ
ครับ ครับอืม
สมัยก่อนเนี่ยคนไม่ได้มีคนไม่ต้องเรียนหนังสือแต่ละคนก็เรียนวิชาความรู้จากครอบครัวเช่นคุณอาจอยู่ในครอบครัวชาวนาคุณอาจก็เรียนเรื่องการทำนา
อืม อืม อืม
คุณอาจอยู่ในครอบครัวนักแกะสลักคุณอาจก็สืบทอดวิชาความรู้แกะสลักจากบรรพบุรุษของคุณอาจ
คือทอด เป็นวิชาชีพต่อเนื่องกันไป
คุณอาจอยู่ในครอบครัวช่างทำทองเหลืองคุณอาจก็สืบทอดวิชาช่างทำทองเหลืองมาจากครอบครัวคุณอาจอยู่ในครอบครัวอำมาตย์ขุนนางคุณอาจก็เรียนรู้วิธีการปกครองกดขี่ข่มเหงแค่ข้าทาสจากบรรพบุรุษของคุณอาจ
ครับ อืม อืม อืมเหรอครับ <laughs> บรรพบุรุษของผมก็เป็นอำมาตย์อยู่นะครับ
เรียน <laughs> บุญนาคเรียนกันมาในครอบครัวใช่ไหมคะว่าเราจะขุดรีดแรงงานจากพวกข้าทาสพวกไพร่กันอย่างไร
ครับ อืม
การศึกษาไม่ได้เป็นระบบโรงเรียน
อืม
นี่มันก็จะมีพวกคนเด็กกำพร้าอ่ะก็บอกว่าในสมัยศตวรรษที่ 16 เนี่ย
อืม
มีการตั้งโรงเรียนขึ้นมาเป็นครั้งแรกซึ่ง
ครับ
โรงเรียนเนี่ยไม่ได้มีสำหรับคนที่มีอันจะกินนะว่าคนมีอันจะกินย่อมจ้างครูมาสอน
ครับ อ๋อ governess ที่ชุก่อให้เกิดนิยายน้ำเน่าใช่ไหมฮะ
governess แอนนานะคะเราเดี๋ยวเราจะไปไกลคือคนลูกผู้ล่างมากดีเนี่ยเขาจะเรียนกันที่บ้านที่อีพวก
<laughs> ครับ อืม
กระเลวกระล่าไม่มีพ่อไม่มีแม่ก็เลยมีองค์กรการกุศลก็ตั้งโรงเรียนขึ้นมาแล้วเด็กจนๆน่ะคุณอาจก็เลยทำไงซื้อผ้ามาสักเยอะๆแล้วก็ตัดชุดให้เหมือนกันไปหมดเลยเหมาโหลถูกก็เลยนี่เป็นที่มาว่ากำเนิดยูนิฟอร์มของนักเรียนครั้งแรกคือสำหรับเด็กกำพร้านะคะเด็กไม่มีพ่อไม่มีแม่แล้วก็องค์กรการกุศลเอามาเรียนหนังสือนี่คือศตวรรษที่
อืม อืม เหมาโหลถูกกว่าอืม โอ้ อืม
16ยาวนานมาจนถึงศตวรรษที่ 19 จนกว่าจะเกิดสิ่งที่เรียกว่าโรงเรียนขึ้นค่ะคุณอัดแล้วก็โรงเรียนที่เรียกว่า
ครับ
Public School ของอังกฤษนี่แหละครั้งแรกเลยที่
อืม
มีการกำหนดระเบียบเครื่องแต่งกายของนักเรียนเกิดขึ้นแล้วไม่ใช่เฉพาะยูนิฟอร์มว่าแต่งตัวยังไงเสื้อขาวยังไงอะไรนะคะยังมีสิ่งที่เรียกว่า dress code
อืม
ไปตีเทนนิสแต่งตัวอย่างไร
โอ้
กินข้าวแต่งตัวอย่างไรไปโบสถ์แต่งตัวอย่างไร
เหมือนชุดชนชั้นสูงในสมัยนั้นเลย
ฤดูร้อนแต่งตัวอย่างไรไปกินน้ำชาบ้านเพื่อนแต่งตัวอย่างไรทุกอย่างถูกกำหนดขึ้นมาอยู่ในระเบียบวินัยทั้งหมดเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ อือ อืม ครับ
Public School ก่อนถึงมีเครื่องแบบนักเรียน
อืม
ต้นศตวรรษที่ 20 ค่ะคุณอาจถึงมีการจัดการศึกษามวลชนที่รัฐรู้สึกว่าจะต้องมีบริการการศึกษาโดยรัฐให้ประชาชนทุกคนเข้าถึงการศึกษาแล้วก็อ่านออกเขียนได้
ครับ ครับ
ก็ตั้งโรงเรียนรัฐบาลขึ้นมาทีนี้ข้อแตกต่างของโรงเรียน
อืม
Public School กับโรงเรียนรัฐบาล
อืม
ก็มีแบบฟอร์มที่แตกต่างกันแล้วก็ยิ่งไปขับเน้นว่าโรงเรียนลูกคนรวยเนี่ยแบบฟอร์มต้องยิ่งแสดงถึงความเป็นอภิสิทธิชน
ครับ อืม อืมอืม
เครื่องแบบของเรียนอีตันตั้งแต่ตั้งขึ้นมาเปิดโรงเรียนขึ้นมาจนถึงปัจจุบันนี้ไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลยนะคะ
อืม อืมครับครับ อืมแสดงให้ถึงความแบบว่าวัฒนธรรมอันเก่าแก่
เพราะฉะนั้นเครื่องแบบนี้มันก็ตลกนะคะเพราะว่าจากเดิมที่มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเพื่อที่จะรองรับ
ครับ
เด็กกำพร้านะคะ
ครับ
ต่อมามันกลายเป็นเครื่องแสดงถึงสถานะทางชนชั้นแสดงถึงความเป็นอภิสิทธิชน
อืม อืม
แล้วก็เป็นเครื่องแสดงความแตกต่างระหว่างอีพวกกระเลวกระลากเรียนโรงเรียนประชาบาล
อืม
กับ
กางเกงน้ำตาลอย่างนี้
พวกที่เรียนโรงเรียน
โรงเรียนนานาชาติอย่างนี้ข้างบนอืม
Public School ค่ะ
อืม
นี่เป็นที่มาของเครื่องแบบนักเรียนแล้วปรากฏว่า มันก็ได้รับการต่อเนื่องมาเรื่อยๆแต่ทีนี้มันน่าสนใจตรงที่ว่าศตวรรษที่
ครับ ที่ว่า
19 เนี่ย
อืม
มันมีความเปลี่ยนแปลงของโลกใบนี้ด้วยนั่นคือเกิดสิ่งที่เรียกว่าการกำเนิดรัฐชาติ
อ้อ
เกิดเทคโนโลยีใหม่นะคะของการควบคุมพลเมือง
อืม
ผ่านสิ่งที่เรียกว่าเครื่องแบบซึ่งมันสอดรับกันพอดีการควบคุมพลเมืองโรงเรียนเนี่ยคุณคิดว่ารัฐเนี่ยตั้งโรงเรียนขึ้นมาเพราะว่าเขาหวังดีกับคุณเหรอ
ใช่ฮะให้แบบประชาชนรู้หนังสือเพื่ออยู่ดีกินดี
แต่ส่วนหนึ่งรัฐต้องการควบคุมคนรัฐต้องการให้คุณรู้ในสิ่งที่รัฐต้องการรัฐอยากให้รู้
อืม อ๋อครับ
เพราะนี่คือการที่จะวางแผนผลิตพลเมืองที่ต้องการที่จะมาทำงานให้กับรัฐ
อืมเหมือนโรงงานผลิตให้คิดเหมือนกันขึ้นมาอย่างนี้
เครื่องแบบก็เลยกลายเป็นเครื่องมือที่รัฐจะเอาไว้ควบคุม
อืม ครับ
พลเมืองด้วยในตัวนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยกำเนิดของเครื่องแบบเนี่ยมันก็ซ้อนทับกันด้วยหลายหลายเหตุผล
อืม อืม
คือหนึ่งนะคะเกิดกำเนิดโรงเรียนเอกชนที่เอาไว้รับเฉพาะลูกผู้ลากมากดีก็ต้องมีเครื่องแบบมี
ครับ
dress code ที่บอก
อืม
สัญลักษณ์ทางชนชั้นว่าตัวเองเป็นใคร รัฐบาลเปิดโรงเรียน
เรียนรัฐบาลขึ้นมา
มีกะระบบการศึกษามวลชนเพื่อที่จะเกิดให้เกิดการสิ่งที่ว่าการกล่อมเกลาพลเมืองให้เป็นพลเมืองอย่างที่รัฐต้องการให้เป็นพร้อมกันนั้นคุณก็ต้องทำให้พลเมืองเชื่องลง
เพื่อที่ปกครองง่าย ครับ
ด้วยระเบียบวินัย
อืม
เครื่องแบบ นักเรียนก็เป็นเทคโนโลยีหนึ่งเพื่อที่จะทำให้พลเมืองเชื่อง
ครับ อืม ครับอืม
แล้วอยู่ในสิ่งที่เรียกว่าระเบียบวินัยค่ะ
อืม อืมกำลังสนุกเลยนะครับเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับเครื่องแบบลึกซึ้งเกินกว่าที่ผมเคยคิดไว้ซะอีกนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวเรามาพบกันช่วงหน้ากับเรื่องเครื่องแบบต่อนะครับว่าเป็นมาอย่างไรและเข้าสู่ประเทศไทยและเครื่องแบบของไทยนั้นเป็นอย่างไรบ้างครับ
ค่ะพักกันสักครู่ค่ะ
กำลังสนุกเลยนะครับเมื่อสักครู่ที่เราคุยถึงเรื่องเครื่องแบบกันนะครับถ้าอย่างนั้นจากที่ผมประมวลเอาจากที่คุณคำผกาพูดเมื่อช่วงที่แล้วนะฮะก็คือเครื่องแบบที่ผมเคยคิดว่ามันเป็นแค่เปลือกนอกของร่างกายแต่แท้ที่จริงแล้วมันก็คือเหมือนผิวหนังของเราอย่างหนึ่งที่เราเคยพูดประเด็นเรื่องสีผิวแล้วมันแสดงถึงความเป็นชนชั้นอยู่แล้วอีกครั้งหนึ่งใช่ไหมฮะมันก็คือว่าเครื่องแบบก็คือเหมือนเป็นการแสดงความเป็นชนชั้นของคนเราได้เช่นเดียวกัน
ค่ะ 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 ค่ะ
ถ้าอย่างนี้การที่คนไทยก็เคยกรี๊ดนักเรียนที่เคยใส่ชุดอีตันอย่างนี้
ค่ะ ค่ะ
แบบนายกของเรามันก็คือเป็นการแสดงถึงชนชั้นด้วยหรือเปล่าครับ
ไม่อยากจะพาดพิงนะคะ <laughs> คุณอาจศัตรูเราเยอะพอแล้วนะคะแต่ก็แปลกใจว่าจบอีตันแล้วกลับมาช่างไข่เนี่ยยังไงก็ไม่ทราบกลับมาคุยนี่อุต
<laughs> ทำไมล่ะครับ อ๋อ อ่ะต่อดีกว่านะครับเดี๋ยวเราไม่พลาดพิงแล้วนะฮะ
ส่าห์ไม่พาดพิงแล้วนะคะ กลับมาที่เรื่องของเราว่าเครื่องแบบนะคะนอกจากมันจะยืนยันถึงชนชั้นคุณอาจลองดูว่ามีเด็กนักเรียนไทยสองคนเดินมาคนนึงแต่งชุดนักเรียนมาแต่
ครับ อืม
คนนึงแต่งชุดนักเรียนวัดนี่มันบอกทุกอย่างของชีวิตเด็กสอง่คนนี้ได้หมดเลยเราแทบจะรู้เลยว่ารายได้ต่อปีของผู้ปกครองเด็กสองคนนี้เป็นเท่าไหร่
ใช อือฮึ อืม ไลฟ์สไตล์ชีวิตความเป็นอยู่ของเด็กเป็นอย่างไร
เป็นอย่างไรเพราะฉะนั้นที่เคยถกเถียงกันว่าเครื่องแบบนักเรียนเนี่ยจะช่วยลดทอนความเหลื่อมล้ำทางฐานะของนักเรียนจะทำให้ไม่เกิดความ
ใช่ อืม ผมก็เคยคิด
น้อยเนื้อต่ำใจว่าใครจน
ผมก็เคยคิดอย่างนั้นนะครับว่า
ใช่ไหมคะ
กลไกของเครื่องแบบก็คือการทำให้ทุกคนเท่าเทียมกันโดยเครื่องแบบ
เท่า ภายใต้เครื่องแบบจะได้ไม่รู้ว่าใครจนใครรวยแต่จริงๆแล้วไม่ใช่เลยเครื่องแบบกลับกลายเป็นเครื่องที่บอกว่าคุณเป็นใคร
เครื่องแบบ ใช่ใช่ อืม อืม
พ่อแม่ของคุณเป็นใคร
ครับ
ถ้าคุณแต่งชุดนักเรียนโรงเรียนวชิราวุธเดินมาแล้วคุณมาจากโรงเรียนวัดลิงอีขบอะไรเนี่ยคุณก็รู้แล้วว่าใครเป็นใครเพราะฉะนั้น
อืม อืมครับ อืม
ไอ้สิ่งที่จะเรียกว่าเป็นมายาคติก็ได้ที่บอกว่าเครื่องแบบเป็นสิ่งที่แสดงถึงความเท่าเทียมกัน
อืม เท่าเทียมกัน
ของเด็กนักเรียนทุกคนนั้นๆก็เป็นเรื่องที่ไม่จริงนะคะ
ใช่ อืม
คืออันที่หนึ่งก็คือว่าเครื่องแบบเนี่ยเป็นสิ่งที่โดยเฉพาะในสังคมที่ให้ความสำคัญกับชนชั้นเช่นสังคมอังกฤษแต่เดิมแล้วนั่นคือสิ่งที่สังคมไทยรับเอามา
ครับ อืม
นี่มาดูเครื่องแบบไทยค่ะคุณอา
อืม นอกจากนักเรียนแล้ว
มันอังกฤษเนี่ยเป็นประเทศที่เข้าไปปกครองหลายๆประเทศในโลกนี้เพราะฉะนั้นประเทศที่เคยตกเป็นอาณานิคมของอังกฤษก็รับเอามรดก
ใช่ อาณานิคมของอังกฤษ
ความคิดหรืออุดมการณ์อันนี้มาก็คือเรื่อง
ครับ
public school หรือเรื่อง
อืม
public school
ครับ
แล้วก็พร้อมกับเรื่องยูนิฟอร์ม
ครับ
แล้วแขกเข้าใจว่าเครื่องแบบนักเรียนไทยเนี่ยก็มากัน3ทางแบบนี้คือ1ชนชั้นนำไทยก็ได้รับการศึกษาในอังกฤษกันเยอะนะคะรัชกาลที่6ก็จบมาจากอังกฤษแล้วก็ชนชั้นนำไทยอีกหลายๆคนแล้วก็รับเอาระบบหรือความคิดเกี่ยวกับระบบการศึกษา
อืม ครับ ครับอืมเยอะมาก ใช่ครับอืม การศึกษา
เข้ามาในเมืองไทยพร้อมกับวิธีคิดว่าด้วยเครื่องแบบหรือยูนิฟอร์ม
อืม
Public School ของไทยที่ไปรับเอาวิธีคิดมาจากอังกฤษก็คือโรงเรียนวชิราวุธนั่นเองนะคะ
ครับ อืม ต้องมีหอมี
แล้วอีก ใช่แล้วอีกอันนึงนะคะก็มาจากมิชชันนารีการศึกษาที่มาจากมิชชันนารีอังกฤษแล้วก็
ครับ อืม
no
อเมริกัน
มิชชันนารีอเมริกันกับมิชชันนารีของฝรั่งเศสนะคะก็มาพร้อมกับเครื่องแบบอีกแบบหนึ่งแล้วหลังจากนั้นก็มีโรงเรียนรัฐบาล
ครับ อืม อืมครับ
ก็มาพร้อมกับเครื่องแบบนักเรียนอีกชุดหนึ่งแต่ทั้งหมดนี้นะคะทุกคนอยู่ในเครื่องแบบหมดเลย
ครับ อืม
แล้ววิวัฒนาการของเครื่องแบบนักเรียนปัจจุบันนี้เป็นยังไงคะโรงเรียนเอกชนก็สามารถแตกแขนง
ครับ ใช่ดีไซน์ให้ออกมา
ออกแบบดีไซน์เครื่องแบบนักเรียนออกไปได้อย่างไม่มีที่สิ้น
เป็นจุดดึงดูดให้นักศึกษานักเรียนเข้ามาเรียนที่โรงเรียนตนด้วยนะฮะเครื่องแบบ
เป็นจุดดึงดูดใช่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องไม่ลืมว่าต้นกำเนิดของการออกแบบยูนิฟอร์มหรือว่าเครื่องแบบเนี่ยนะคะมันคือเทคโนโลยีของศตวรรษที่ 19 คือเป็นเครื่องมือในการสลายความเป็นปัจเจกบุคคล
ครับ อืม ครับ
ของผู้สวมใส่
ครับ
คุณอาจอย่าลืมนะคะว่ามันไม่เพียงแต่นักเรียนเท่านั้นที่มียูนิฟอร์มหลายๆอาชีพนะคะก็มียูนิฟอร์มไม่ว่าจะเป็นทหาร
ใช่ ครับ อืม
ตำรวจพยาบาลพนักงานในโรงงานและเมื่อเรามาดูกำเนิดยูนิฟอร์มนะคะซึ่งมันเกิดขึ้นในศตวรรษที่
ครับ
19 เราก็จะรู้อีกว่าในศตวรรษที่ 19 เช่นกันที่ผู้ปกครองหรือว่าชนชั้นนำทางอำนาจ
ครับ
ได้ค้นพบเทคโนโลยีใหม่ในการควบคุมพลเมืองโดยไม่ต้องใช้กำลังอาวุธ
อืม
หรือความโหดร้ายป่าเถื่อนไม่ต้องใช้กำลังบังคับข่มขืนหัวใจกันอีกต่อไป
ครับอืม
แต่นั่นคือในศตวรรษที่ 19 นี่เองที่มีการค้นพบว่าการใช้ระเบียบวินัยและการเข้าควบคุมร่างกายของพลเมืองนะคะผ่านเครื่องมือหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นสถาปัตยกรรมการกำหนดมารยาทการจังหวะการเคลื่อนไหวของร่างกายมารยาทในการกินการยืนการเดินการทักทายที่ถูกต้องเหมาะสมนะคะไปจนถึงระเบียบของเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายเพราะฉะนั้นนักเรียนตำรวจทหารเนี่ยนะคะยิ่งกว่านักเรียนธรรมดาจะเป็นกลุ่มคนที่รัฐต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษก็เลยยิ่งต้องควบคุมใกล้ชิดเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ ครับ
เอาเข้าจริงๆแล้วเครื่องแบบหรือยูนิฟอร์มนะคะเป็นเครื่องมือเอาไว้สอดใส่สำนึกเพื่อที่จะทำให้พลเมืองเชื่อฟังแล้วก็พร้อมที่จะเป็นพลเมืองที่มีประสิทธิภาพแล้วก็ทำงานให้รัฐอย่างมีประสิทธิผลค่ะ
อืม ครับ ประเด็นนี้ผมค่อนข้างจะเห็นด้วยกับคุณคำ ผกาในกรณีที่ว่าอย่างเครื่องแบบเนี่ยนอกจากที่เครื่องแบบตำรวจทหารแล้วเนี่ยพนักงานออฟฟิศทั่วไปที่เป็นองค์กรหรืออะไรต่างๆหรือแม้กระทั่งธนาคารเดี๋ยวนี้เขาก็มีเครื่องแบบใช่ไหมครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
ผมก็ค่อนข้างจะเห็นด้วยว่ามันเหมือนเป็นชุดคนคุกเหมือนกันในชุดหนึ่งว่าเมื่อเกิดคุณออกไปที่ไหนก็เท่ากับว่าเห็นว่าคุณสังกัดองค์กรอะไรใดๆ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เหมือนกับมีการที่พยายามที่จะในอาชีพบริการหรือธนาคารที่พยายามจะล้างภาพของชนชั้นในเครื่องแบบลงก็จะมีการในถ่ายใส่ชุดที่เป็นยูนิฟอร์มที่เป็นเสื้อโปโล
ค่ะ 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 ค่ะ
นะฮะที่สีประจำธนาคารเหล่านั้นเพื่อที่จะให้ดูใกล้ชิดกับคนที่มาผู้รับบริการมากขึ้นหรืออย่างที่แบบเราเห็นในโฆษณา
ค่ะ
บริษัทประกันภัยบางที่
ค่ะ
ที่ให้คนแต่งตัวยังไงก็ได้ในการที่จะเข้ามารับบริการอย่างเนี้ย
แต่ทั้งหมดนี้นะคะมันก็คืออยู่ใน
ครับ
pattern ของการควบคุมร่างกายของบุคลากรผ่านเครื่องแบบเช่น
อืม
ถ้าคุณอาจใส่เครื่องแบบไม่ว่าจะเป็นสูทไม่ว่าจะเป็นเสื้อโปโล
ใช่ครับ
แล้วคุณอาจไปเดินตลาด
อืม
สิ่งหนึ่งที่อยู่ในสำนึกของคุณอาจก็คือเราจะไม่ทำสิ่งที่เสื่อมเสียไปถึงองค์กร
ใช่ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเจ้านายของคุณอาจไม่จำเป็นต้องเดินตามคุณอาจไปทุกหนทุกแห่งอำนาจการจับจ้องของเจ้านายคุณอาจจะส่งผ่านยูนิฟอร์มที่คุณอาจสวมใส่
ใช่ครับ อืม อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยยูนิฟอร์มเนี่ยมันไม่ได้เป็นการกำกับร่างกายของมนุษย์หรือพลเมืองด้วยยูนิฟอร์มที่ตัวของมันเอง
อืม ครับ
มันกำกับผ่านพื้นที่ก็คือรูปแบบของสถาปัตยกรรม
อืม
ผ่านเวลา เช่น
ครับ
ห้องเรียนเนี่ยจะต้องนั่งกันเป็นแถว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 เพราะนี่คือการเรียงลำดับแล้วว่าใครนั่งข้างหน้าใครนั่งข้างหลังและแถวเนี่ยจะไม่มีแถวโยนะคะ
ใช่ใช่ครับ อืม ครับ ครับไม่ได้เลยต้องตรง
แถวก็จะตรงอยู่เสมอ แล้วสถาปัตยกรรมของโรงเรียนคุณอาจสังเกตไหมคะว่าโรงเรียนจะต้องออกแบบมาไม่ให้มีมุมมืด
ครับ ใช่
ทุกอย่างเนี่ยจะต้องเปิด แล้วสามารถเป็นที่ที่ทำให้ไม่ว่าจะมองจากมุมไหนครูใหญ่จะเห็นคุณอยู่เสมอ
จับจ้อง อืม ครับใช่
จะไม่มีมุมมืดที่ทำให้เด็กแบบว่าฉุดกระชากกันไปที่มุมแล้ว แอบไปจูบกัน <laughs> หลังห้อง
อืม ครับใช่
มุมห้องไม่ได้
อืม
สถาปัตยกรรมของโรงเรียนถูกออกแบบมาเพื่อที่จะให้นักเรียนทุกคนอยู่ในสายตาของผู้ใหญ่
อืม
พร้อมกับยูนิฟอร์ม แล้ว concept ของยูนิฟอร์มก็คือว่าคุณกำลังสวมใส่อำนาจของผู้บังคับบัญชา อำนาจของครูใหญ่ อำนาจของผู้ปกครอง
ครับ
ผ่านยูนิฟอร์ม แล้วคุณจะต้องรู้สึกว่าคุณจะต้องกำกับพฤติกรรมของตัวเองอย่างไรภายใต้ยูนิฟอร์มอันนั้น
อืม ครับ อืม
เพราะฉะนั้นจึงไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมคณะกรรมการเซ็นเซอร์หนังของไทยเนี่ย
ครับ
ไม่ยอมที่จะให้มีฉากนักเรียนสวมชุดยูนิฟอร์มแล้วไปจูบกัน
อืม อืมเสื่อมเสีย
เพราะว่า ถามว่าทำไมเด็กถ้าไม่ใส่ชุดนักเรียนจูบได้ แต่ทำไมเด็กพอใส่ชุดนักเรียนแล้วจูบไม่ได้
อืม
เพราะว่าการที่คุณใส่ชุดนักเรียนหรือใส่ยูนิฟอร์มของคุณแล้วคุณไปจูบมันเท่ากับว่าคุณกำลังละเมิด หรืออย่างน้อยๆคุณกำลังจูบกันต่อหน้าครูใหญ่ของคุณ
ครับ
แสดงว่าคุณไม่ให้ความเคารพต่อยูนิฟอร์ม
อืม
และนั่นแปลว่าคุณกำลังกบฏต่ออำนาจที่กำลังจ้องมองร่างกายของคุณอยู่
อืม
นี่คือความหมายของยูนิฟอร์ม
ครับ
นี่แขกยังไม่ได้มาพูดถึงว่า
อืม
ยูนิฟอร์มหรือว่าเครื่องแบบนักเรียนในหลาย ๆ ประเทศนะคะได้รับการยกเลิกไปแล้วโดยเฉพาะโรงเรียนรัฐบาลเหลือแต่เครื่องแบบของนักเรียนโรงเรียนเอกชนไม่กี่แห่งเท่านั้น
ครับ อืม ครับ
อัน การยกเลิกยูนิฟอร์มระลอกแรกคือหลังสงครามโลกครั้งที่ 2มันไม่มีทรัพยากรค่ะไม่มีเสื้อผ้าจะใส่มึงจะมาบังคับให้กูใส่เครื่องแบบอีกหรือ
อืม ครับ อืมให้เพื่อ อืม อืม
แล้วก็ช่วงหลังทศวรรษที่ 60 ถึง 70 ที่มีขบวนการปฏิวัติของคนหนุ่มสาว
ครับ
ทั่วโลกที่บอกว่ายูนิฟอร์มคือการกดขี่เสรีภาพของปัจเจกบุคคล
ครับ อืม
คือการลดทอน
อืม
ศักยภาพของปัจเจกบุคคล คือการจำกัดเสรีภาพของมนุษย์
ครับ
เพราะฉะนั้นการยกเลิกยูนิฟอร์มเท่ากับการเป็นการเปิดโอกาสให้เด็กให้เยาวชนให้วัยรุ่น
อืม
ได้แสดงออกถึง ความคิดสร้างสรรค์ของตัวเองนะคะประเทศที่พัฒนาแล้วหลายๆประเทศก็ยกเลิกยูนิฟอร์มไปแล้วค่ะคุณอัด
ครับ อืม อืม ประเด็นที่น่าสนใจมากเลยนะครับเป็นสิ่งที่เราเคยชินเคยคุ้นแล้วก็ไม่เคยคิดมาก่อนนะครับว่ามันจะมีอำนาจต่อตัวเราถึงขนาดนี้นะครับเดี๋ยวในช่วงหน้านะครับคุณคำผกามีหนังสือนะครับมาแนะนำด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะพบกันช่วงหน้าค่ะ
ประเด็นเรื่องเครื่องแบบเป็นที่น่าสนใจเมื่อสักครู่มากเลยนะครับวันนี้คุณคำผกามีหนังสืออะไรที่จะมาแนะนำให้ผมคิดได้ต่อยอดจากเรื่องเครื่องแบบเมื่อสักครู่นี้ครับ
ค่ะ วันนี้ดิฉันตระหนักด้วยตัวเองเลยค่ะว่าการถูกควบคุมด้วยเสื้อผ้ามันเป็นยังไง คือตัวดิฉันกำลังจะแตกและปริออกเป็นชิ้นๆในชุดที่แบบว่าแน่นเปรี้ยเนี่ยนะคะ
อ๋อ <laughs> ดูเป็นเครื่องแบบเด็กญี่ปุ่นดีออกนะครับ
ก็เลยรู้แล้วว่าคนเราเนี่ยมันถูกควบคุมผ่านเสื้อผ้าอย่างไรนะคะ
อ๋อ ใช่ไหมครับ
ก็เลยนึกถึงหนังสือเล่มนี้ค่ะ ร่างกายใต้บงการ
โอ้โหสมชื่อเลยนะฮะร่างกายใต้บงการ
ปฐมบทแห่งอำนาจในวิถีสมัยใหม่ เขียนโดยมิเชลฟูโกนะคะแปลจากภาษาฝรั่งเศสโดยทองกรโภคธรรม
ครับ อืม อืม
เล่มนี้ค่ะ เล่มนี้นะคะจะได้บอกเราว่าระเบียบวินัยนะคะมันได้อุบัติอย่างแท้จริงในประวัติศาสตร์ เมื่อเทคนิคเกี่ยวกับกายมนุษย์ได้ก่อกำเนิดขึ้น เทคนิคดังกล่าวไม่ได้มีเป้าหมายเพียงเพื่อเพิ่มทักษะของร่างกาย
ครับ
หรือเพียงเพื่อให้ร่างกายถูกควบคุมได้มากขึ้นอย่างใดอย่างหนึ่ง
อืม
แต่เป็นการก่อรูปความสัมพันธ์ชนิดหนึ่งที่ซึ่งยิ่งร่างกายเชื่อฟังการควบคุมได้มากเท่าใด
อืม
ก็จะยิ่งเป็นประโยชน์ได้มากเท่านั้น รวมถึงในทิศทางกลับกันด้วย จึงเกิดแนวการใช้อำนาจแบบบังคับ
ครับ
ซึ่งมุ่งจัดการกับร่างกายมนุษย์ เป็นการเชิดชักส่วนประกอบต่างๆของร่างกาย
อืม
อากับกิริยาพฤติกรรมทั้งหลายของร่างกายนั้น
อืม
กายมนุษย์ถูกต้อนเข้าไปในเครื่องจักรกลแห่งอำนาจที่ทำการคุ้ยค้นหรือแยกแล้วประกอบกันขึ้นมาใหม่
อืม อืม
น่าสนใจไหมคะคุณอัด
ใช่
ว่าเราไม่เคยรู้ตัวเลยว่าร่างกายของเราถูกชอนชัยถูกแยกออกเป็นส่วนๆเพื่อที่มันจะถูกควบคุมคล้ายๆกับองค์กรใดองค์กรหนึ่งของบริษัท
อืม ครับ อืม
ถูกแบ่งแยกแล้วก็ถูกปกครอง แล้วใส่สิ่งที่เรียกว่าระเบียบวินัยขึ้นมา แล้วที่แนบเนียนมากไปกว่านั้นก็คือการควบคุมอันนี้นะคะ
ครับ
ที่ไม่ใช่การควบคุมด้วยอาวุธ
ครับ
ไม่ใช่การควบคุมด้วยอำนาจอย่างตรงไปตรงมา
อืม ครับ
อำนาจแบบนี้จะทำให้พวกเราเคลื่อนไหวร่างกายของเราด้วยความรู้สึกที่ว่าเราเป็นอิสระ
อืม อืม
อำนาจที่ควบคุมเราโดยที่เราไม่รู้ตัวว่าเรากำลังถูกควบคุม คืออำนาจที่น่ากลัวที่สุดค่ะคุณอัด
อืมน่าสนใจมากเลยนะครับ
แล้วเครื่องแบบนักเรียน
ครับ
เครื่องแบบทหาร เครื่องแบบตำรวจ เครื่องแบบนักโทษ เครื่องแบบของพนักงานในโรงงาน คือการควบคุมร่างกายของพวกเราผ่านกลไกที่ทำให้เราเชื่อว่าเราไม่เคยถูกควบคุม เราเดินไปในเครื่องแบบของเรา ไม่มีผู้บังคับบัญชาเดินไปกับเรา
ครับ
แต่เรากลับถูกควบคุมด้วยเสื้อผ้าที่เรากำลังสวมใส่อยู่ค่ะ
อืม ครับประเด็นวันนี้น่าสนใจมากเลยนะครับเป็นประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเครื่องแบบสิ่งง่ายๆใกล้ตัวที่เราไม่เคยคิดกันมาก่อนนะครับว่ามันจะมีอำนาจต่อเราขนาดนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
วันนี้รายการของเรานะครับได้อะไรมากเลยนะครับสำหรับผมแล้วเนี่ยวันนี้ได้มากเลยนะครับต้องขอขอบคุณคุณคำผกามากวันนี้นะครับแล้วก็พบกับรายการคิดเล่นเห็นต่างกับคำผกานะครับได้ทุกวันอาทิตย์ทาง
ค่ะ
Voice TV เวลา 3 ทุ่มครึ่งถึง 4 ทุ่มครับ
พบกับเราสองคนได้ใหม่อาทิตย์หน้าสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ